กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตติดอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย ถ้าติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากเราก็ยังพอมีให้หาเก็บอยู่ในทุกวันนี้นะครับราคาดีด้วยนะครับเนี่ย เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอ้โหสุดยอดครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านมีรอยเดึกสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่มากอะไรครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ง่ายครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยครับที่เจอแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรล3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างประมาณที่1นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2554ครับท่านโอ้โห ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยสำหรับปี 2554 นี่นะครับท่าน โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านคุณจะหาเจอได้เนี่ยครับ เหรียญนี้ คือ ไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะเจอได้เนี่ยอยู่ที่อันดับที่9ซะด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่9ของเหรียญที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2554 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่าน ขอโทษทีนะครับมันอยู่ไกลเกินไปครับมองไม่ค่อยชัด จำนวนการผลิตอยู่ที่3 ล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน3 ล้านเหรียญพอดิบพอดีเลยนะครับสำหรับ ปี 2554 ปีนี้ครับท่านในระดับยูซีนะขออยู่ที่250 บาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ40 ถึง 50 บาทเลยนะครับ